บ่ ฉีกไปแล้ว ไปเอา บ่เอามา ไปเอาที่นั่นมา
มีงานอีกแล้ว สิฮอดวันศีลเนี่ย ยายก็ลืมฮอดชื่อ <laughs> สวัสดีครับ คุณพ่อวิมลเอ๋ย ลุงจอยก็ทักทายคุณ มาแล้ว ลูกจอยมาแล้ว คุณแม่บุญมีก็ใช่ คุณศรีเนาะ คุณศรีแก้วคำ ก็หยังบ่ได้เลือกที่มัก บ่ได้หยังล่ะ เว้าคือว่าบ่ถึง <laughs> แม่บุญมี พ่อวิมล ไปเป็นบางครั้งครับ แม่นอยู่ดอก เฮาดีใจเด้เนาะ ดีใจมากมาย คันพ่อทองหลางบ่มาก็เงียบเหงา ต้องคุยกับพระเอกเด้อ <laughs> พระเอกครับ รับดี โอ้ย ได้ลูกยอไปนำเด้อ คุณบุญศรี ได้ลูกยอไปนำ <laughs> ลูกจอย ยินดีต้อนรับเหมือนกันนะครับ คุณแม่เขียนเอ๋ย คุยนำแม่ทองหลาง นำแม่บุญมีเนาะ นำลูกจอย เดี๋ยวลูกจอยแล้วมีรถซาเล้งไปส่ง เอ้ย ลูกชายคนโต ลูกชายคนโตมาก่อนกับลูกชายคนเล็ก คนเล็กนี่ใส่ใจขนาดเลย ได้มาก่อนหมู่เลยคนเล็ก แม่นบ่ คุณสมัย อันลาวก็ขี้คร้านบอกคือกัน เพราะลาวบอก ลาวมาคุย ลาวไปดู ลาวดูไป ลูกชายสุดหล่อแม่เขียน <laughs> เนาะ อัน ยายก็บ่รู้จักดอก ลูกจอยอันมาพะเยาพะยอให้แม่ลำให้ฟังนะ สิพาไปฟังอัน <laughs> เอาไปดึงแขนกำลังนอนบ่ ดึงแขนลูกเลยบ่แม่บุญมี โอ้ เก่ง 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 ไปดึงมาเลยแม่นบ่ ธรรมดานะ มันบ่ขึ้น เวลาบ่ขึ้นเลย บ่ขึ้นแล้วบ่ได้เวลา มันก็เป็นความเคยชินคือเฮาเฮ็ดนี่ล่ะ คือเฮาเฮ็ดนำอันนี้ล่ะ อันใด หลาน สวัสดีค่ะ คุณพรทิพย์ แล้วก็ทักทายคุณยายหลานเนาะ คุณยายหลาน สวัสดีค่ะ เราเจ้าไปให้ม่วนน่ะนะเนาะ <laughs> ทองหลางยังใจ สวัสดีค่ะ คุณพี่จ๋า โอ้ย คุณแม่ว่า ยายหลานเอ๋ย เออ ลูกจอยก็สวัสดีคุณยายหลานเนาะ สมัยบ่เหรอ ยายก็ว่าสิจื่อนี่ล่ะ <laughs> ยายก็จื่อ พยายามซอยลาว <laughs> พยายามไปหาลาวว่าสิไปดึงทืนนั่นขึ้นช้างอะนะ <laughs> ไปสู่ศีล สู่ศีลเนาะ คันบ่ไปก็ แม่ไพศาลแล้วก็มาสวัสดีเนาะ สวัสดีจ้า คุณพ่อทองหลาง ทองหลาง หยิบขันดอกไม้จะไปไหว้พระ <laughs> กำลังเฮ็ดน่ะนะ เนาะ ยายขอตกลงแล้วบัดนี้เด้อ ลูกจอย บ๊ายบาย แม่ไปแล้ว บ๊ายบาย ลูกจอย มาหายายดูอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ เอาอันนั้นมาให้นำเนี่ย เอา ยายจักเทื่อ มาแต่โดนเนาะ คุณธีระนัยลาวก็ดีดีเด้ แล้วมาหายาย โอ้ย มี คุณแม่บุญมีก็ใช่ คุณศรีเนาะ คุณศรีแก้วคำ ก็ คุณพ่อทองหลางนี่ อยู่บ้านพี้บ่ อยู่บ้านร้อยเอ็ดล่ะบ่ คุณพ่อทองหลาง คันพ่อทองหลางบ่มาแนะนำ ยายสินับหนึ่งบ่ฮอดสองจักเทื่อดอก อันนี้พ่อหลานใจดี สวัสดีคุณแม่เขียน คุณบุญศรีเนาะ สวัสดีจ้า ก็ว่าไหว้พระเพิ่นก็บ่ติเฮาหั่นนะ คันเพิ่นบ่ติก็คือเฮาเฮ็ดไปได้เนาะ คันเพิ่นติเฮาก็เฮ็ดไปบ่ได้ เพราะมันบ่งาม <laughs> 38 สวัสดีจ้า คุณ เก่งขนาดเลย คุณแม่บุญมีลาวเก่งเด้อ นางเอกหั่นน่ะ แม่ก็อยากเห็นอยู่เด้นางเอกน่ะ ลูกจอยเอ้ย ลูกจอยครับ นางเอกอยู่ไหน รัตนาตอบกลับเนาะ ก็เฮาเคยเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ้าเพื่อนๆ สวัสดีทุกคน อย่างนี้บ่เห็นเลยนี่ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นหน้าพ่อใหญ่ทองหลาง มันบ่อยากกัน นี่บ่อยากเฮ็ด เพราะว่าก็เกรงใจหมู่นำเนาะ คุณวง อันต้องเตรียมเด้ ต้องเตรียม เพราะว่ามันมาแต่ไส้ใหญ่เนาะ สวัสดีจ้า แม่เสา แม่เสามาแล้ว สวัสดีนะจ้า แม่เสา สวกครับ คุณแม่เขียนเอ๋ย พระเอกมานะครับ รู้ โอ้ย เราก็ใจดีแนะนำยายเนาะ ยายบ่รู้จักหยังอีหลีเด้ พ่อทองหลางแนะนำอันนั้นอันนี้เนาะ ยายก็ ยายเป็นผู้เบิ่งเพิ่น โอ้ย มาจวดนะคะ ใจวายเนี่ย ใส่ยาง เว้าให้มีสีสันไปให้เว้าเด้อ พ่อใหญ่ทองหลาง ค่อยก็อันอยากอันตลอดเนาะ คือเพิ่นก็หาเวลา คือเพิ่นได้เวลาดี ดีกว่าเฮาจะไปลงแต่คลิปหั้นนะ เฮาก็ คุณบุญศรี แก้วคำ ทำงานเสร็จยังน้อง ทำงานเสร็จหรือ แดดพอดีมา คุณแม่บุญ มาจอบฟังแม่เนาะ มาจอบฟังแม่อยู่ว่าใดแท้ เรียนก่อน จะอันนี้แม่สีเหลืองเนาะ มันนั่น อันนี้ล่ะ เพื่อให้ตัวเอง อันนี้แม่หั่นละ ครับ คุณพระเอก <laughs> รับเพิ่มไหมครับ สวัสดีจ้า คุณอุไรวรรณ คุณ <laughs> รู้จักบ่ว่าแม่ ได้แม่ปึกแม่หนา ฮู้บ่ ให้ฟัง โอ้ รำให้ฟังหน่อยครับคุณแม่แคนเอ๋ย <laughs> ใจจ้า เปิดค่าการมองเห็นให้ สวัสดีนะจ๊ะ มี ยินดีที่ได้รู้จักกันค่ะ เหรอวะ คุณอา ไว้ยาย ตื่น โอ้ย ก็จั่วนะคะ ใจไว้เนี่ย เฮาก็จั่งใดเนาะ คุณแม่บุญศรี วงเดือน มีอยู่ล่ะ มีอยู่ แม่ซื้อมาแล้ว บุญมี ศรีบุญไซ บุญศรี สวัสดีค่ะ คุณบุญศรี พำนัก สวัสดีค่ะ เราก็ตอบกับคุณแม่ คุณแม่วงเดือนเนาะ หยังบ่ได้เลือกที่มัก บ่ได้หยังล่ะ เว้าคือว่าบ่ถึง <laughs> แม่บุญมี วิมล ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังแรงใจเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ บุญมี บุญศรีเนาะ แม่บุญศรี บุญศรีแก้ว